สวัสดีครับผมมาเบิ้งอีกคลิปหนึ่งไอ้ คลิปนี้มาเบิ้งวิธี วิธีก้อนไอ้ก้อนเฮาสิปลูกนะครับ ก่อนหลังจากที่เราเอา เอาจังไดเอา พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็อย่างเราคนลงไปแล้วบ่นี่ อย่างผมเห็นเห็นบ่แห้งๆเนี่ย นี่ เอาผมผมคนใส่แล้วได้ครับอันนี้ผมเอาขี้ไก่ใส่นี่ มันจะ เสียงแห้งได้เด้อครับมันฮ้อนตอนบ่าย นี่ นี่ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเขาใส่ไปแล้วบ่เรามีเทคนิคนึงนี่ที่ผมจะนำเสนอครับผม ก่อนเอาเสื้อผ้าลงนะนี่เอาเอาน้ำใส่ให้มันเต็มเลย นี่ครับ นี่เป็นจังสิ เนี่ยเห็นปะ แต่ละอันนี่เอาให้เต็มให้เต็มเลยได้ครับ นี่เดี๋ยวมันก็แห้งไปครับเดี๋ยวแห้งไปเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งว่ามันเป็นลักษณะไหนที่ ที่ผมเอาใส่แล้วมันแห้งนะ เอาใส่ให้มันเต็มเลยพวกนี้ครับ ที่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆได้ครับผมนี่มันก็จะเริ่มแห้งไปพอเอาใส่แล้วก็แห้งไป ลักษณะนี้ ถ้าเราก็เอาไผ่ลงปุ๊กเลยปะนี่นี่ยังเอาปุ๊กฮะ นี่ก่อนเราจะปุ๊กครับผมเป็นเทคนิคเทคนิค ที่ผมคิดเองครับบ่รู้ว่าผิดทึกจังใด แต่ผมว่าเฮ็ดแล้วมันก็น่าโอกาสจะดีเด้เพราะว่าหอน้ำใสมันเย็นชุ่มฉ่ำ ดวงลุ่มพุ่นแล้ว เพราะว่าหลังจากนี้เขาก็สิบอ ผมลากสายยาง นิ้วหนึ่งครับผมเนี่ย ที่ผมลากอยู่นี่ประมาณนิ้วหนึ่ง บ่แม่นประมาณละทอนิ้วหนึ่งแค่นี้ นี่ มันเป็นไงก็นิ้วสมบูรณ์ป่ะ มันเป็นนิ้วครึ่งบ่ นี่ อันนี้นิ้วหนึ่งแสดงว่าทอนี้นิ้วครึ่งพุ่นเหรอครับนี่ นี่ ซอสายยางนี่ นี่ครับผมเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆใช้มันเต็มเด้อครับนี่ ให้มันล้นไปลดเวลานั้นเฮากาไผ่ลงปุ๊บมันจะ เวลาให้น้ำหัวสปริงเกอร์นะครับนี่ยังสปริงเกอร์นะอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่หัวสปริงเกอร์ยังเป็นท่อหน้าธรรมดาอยู่ เอมันมันจะบ่ซึมฮอตลุมครับ แต่นี่เฮาเฮ็ดไว้โอ้ยเพราะนี่เฮาพวกขี้หมูทับอีกรอบหนึ่งเฮาปลูกแล้วขี้หมูทับอีกรอบหนึ่ง เอา เศษ ใบอ้อยใบฟางกบเข้าไปครับผม มันจะค่อยชี้ ซุ่มซ่ำอยู่หั่นเฮาจะค่อยบ่ได้หดน้ำดุ มือเป็นมือก็ได้พอได้ฮะเฮ็ดอย่างเงี้ย ให้มันพอครับ จนล้นแล้วครับตลาด นี่เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม ที่ผมนำมาฝากเลยมาบอกกัน ให้เห็นฮีเด้อครับก่อนปลูกก็ได้ ก่อนปลูกไผ่บงหวานครับผมให้เห็นอย่างนี้ บ่เฮ็ดก็ได้ครับเฮ็ดก็ได้แต่ผมว่าเฮ็ดอย่างนี้ดีละ มันบ่ได้บังคับนะครับผม เทคนิคใครเทคนิคมัน นี่ บ่มีผิดบ่มีทึกหรอกครับ นี่เอาใส่ ใส่หลายๆครับผมแห้งหลายแห้งดีครับ ต่อไปให้ถดเอาดินลงไปให้ถดเอาถดแต่ทางหน้านี่ก็พอ จบ นะ ผมขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบครับผม อันผู้ใดอยากนำเทคนิคไปใช้เทคนิคที่ผมบอกแนะนำไปใช้ก็ได้เลยครับผมบ่ได้ห่วงบ่ได้หยัง นี่ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมที่เบิ่งจนจบ